โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดอันดับ16จะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ15เบรนท์ฟอร์ดมี 19 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 10 นะครับ ล่าสุดในลีกบุกแพ้คริสตัลพาเลซ 1-3 ใน FA ครับก็บุกแพ้วูฟ 2-3 ตกรอบนะครับ โทมัสแฟรงค์เนี่ยจะยังไม่มีพวกก็อดดอตโยอันวิซ่ากับออนเยกานะครับที่ไปรับใช้ชาติแล้วก็บิยองเอมิโมยังเจ็บแต่ว่าข่าวดีคือจะได้เอวานโตนี่พ้นแบนกลับมายืนกองหน้าในคืนนี้นะครับตัวหลักๆก็มีนาธานคอลลินกับเบนมีคุมเกมรับตรงกลางก็มาเทียสยันเส้นคริสเตียนนอกาดนะครับแนวรุกโจชัวดาซินวานิวเมาเปนะครับแล้วก็รวมไปถึงการกลับมาของเอวานโตนี่ครับในขณะที่ฟอเรสมี 20 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ไป 10 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะแมนยูไนเต็ดมา 2-1 ล่าสุดใน FA ครับกลางสัปดาห์นะครับต้องเล่น 120 นาที บุกไปชนะแบล็กพูลทีมจากลีกวัน 3-2 นะครับสภาพทีมของนูโน่เนี่ยไม่มีไตโววอริยี่ที่ยังเจ็บแล้วก็ต้องมีตัวที่ไปรับใช้ชาติถึง 6 คนทีเดียวนะครับในแอฟคอนครับถือว่าหายไปเยอะนะครับแกนหลักก็ตรงกลางก็พวกดานิโลโอเรลมองกาล่านะครับแนวรุกนิโคลัสโดมิงเกสมีคาลัมฮัสซันโอดอยไรอันเยสกองหน้าเป็นคริสวูดนะครับเกมแรกเสมอมา 1-1 ที่บ้านของฟอเรสต์ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อกับการเล่นในบ้านนะครับแต่พี่เจตบอกเลยครับแม้ว่าจะได้เอวานโตนี่มาแต่ว่าการไม่มีทั้งเอมิลโมกับยอนวิซ่าก็แม่เอวันโตนี่ก็น่าจะดูโดดเดี่ยวไปนะครับในขณะที่ฟอเรสต์ต้องเชื่อมือของนูโน่นะครับถือว่าทำทีมได้น่าสนใจนะครับเข้ารอบใน FA ครับก่อนหน้านี้ก็ชนะแมนยูมาด้วยครับถือว่าโอเคครับวัดใจนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเกมแบบนี้มีโอกาสบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย